การโจมตีของระดับมหาปราชญ์ ไม่ใช่สิ่งที่ข้าจะสามารถรับมือได้อยู่แล้ว
ผู้เฒ่าชวน อย่าออมมือสิ รู้ไหม ถ้าข้าต้องลงมือเองจะเกิดอะไรขึ้น
รับทราบขอรับนายน้อย
หยุดนะ ศิษย์น้อง นี่พวกเจ้าทำบ้าอะไรกันอยู่
ศิษย์พี่ใหญ่ ในที่สุดท่านก็มาถึงสักที ศิษย์น้องจีเป็นบ้าไปแล้ว นางจะฆ่าข้า เพราะงั้นข้าถึงให้ท่านผู้เฒ่าลงมือ
พูดอะไรของเจ้า ศิษย์น้องจีจะทำเช่นนั้นไปทำไม ศิษย์น้อง เขาพูดจริงเหรือ
ใครเป็นศิษย์น้องพวกเจ้ากัน ข้าชื่อซูชิง
ศิษย์พี่ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ข้าได้ยินเสียงระเบิด
นายน้อย มีบางอย่างผิดปกติ พวกเราน่าจะจำผิดคนแล้วขอรับ
งั้นนางเป็นใครกัน
นี่มัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่
มีใครบอกข้าได้บ้าง ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ทิ้งหายนะไว้เบื้องหลัง แล้วเลือกหันมาสู้กันเอง แทนที่จะจัดการกับมันงั้นเหรอพลังแข็งแกร่งมาก เขาเป็นใครกัน
หากข้าเดาไม่ผิด เขาน่าจะเป็นนายน้อยฉางเกอ
นั่นน่ะเหรอ กูฉางเกอ
เขาคือกู่ฉางเกอที่ลือกันเหรอ ที่ท่านพี่พูดถึง
ซูชิง ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ เป็นอะไรหรือเปล่า
นี่นายน้อยฉางเกอพูดกับข้าเหรอ รู้จักกันหรือเจ้าคะ
นี่มันอะไรกัน ทำไมแต่งตัวแบบนั้นล่ะ
คุณชาย ท่านมาแล้วหรือ ซูชิงถูกกลั่นแกล้งเจ้าค่ะ
หือ หืม แบบนี้นี่เอง นี่สินะ ภารกิจเส้นเรื่องของซูชิง สลับตัวกันงั้นหรือ น่าสนใจนี่ ขอโทษนะ ข้าจำคนผิดนะ
คุณชาย
ซูชิง เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าถึงบาดเจ็บขนาดนี้
คุณชาย ข้าเพียงแค่ออกมาสำรวจรอบๆอาณาจักรโบราณซูซาคุเท่านั้น แต่กลับถูกคนชั่วคนนั้นตามรังควาน จากนั้นเขาก็เรียกผู้เฒ่าระดับมหาปราชญ์ ออกมาโจมตีข้า
หืม มีคนกล้าทำแบบนี้ กับคนใช้ของข้าด้วยงั้นหรือ
ข้าขอโทษคุณชาย ที่ทำให้ท่านกังวลใจ แต่ข้าไม่เป็นไร
จะไม่เป็นอะไรได้ยังไง อวัยวะภายในของเจ้า บาดเจ็บไปหมดแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ข้าอยู่ที่นี่แล้ว
แข็งแกร่งขนาดนี้ แต่ก็อ่อนโยนมากๆ ท่านที่โชคดีจริงๆ
เจ้าอยู่เฉยๆ แล้วพักผ่อนตรงนี้นะ ข้าจะไปจัดการพวกเขาก่อน
จิตใจน้องสาวเจ้านี่ไม่ธรรมดาเลยนะ ข้าขอเดาว่านางคงวางแผนที่จะแทนที่เจ้า แล้วอยู่กับกู่ฉางเกอไปแล้วล่ะ
หุบปาก
บอกมาสิ ว่าพวกเจ้าทั้งสอง อยากตายแบบไหน
แย่แล้วล่ะ เกรงว่าวันนี้คงท่าไม่ดีแน่
นายน้อยฉางเกอ นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะขอรับ ท่านก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ ดูเหมือนศิษย์น้องหญิงของข้าทุกประการ ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้นจริงๆ ท่านช่วยผ่อนปราน
ยังไม่เข้าใจอีกหรอ หรือว่าพวกเจ้าอยากให้ข้า ลงมือเองงั้นหรือ
เร็วมาก
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ที่ข้าถูกทำให้ต้องอับอายและถูกคุกคามเช่นนี้ เสือซ่อนเล็บแบบนี้ นี่เจ้าเห็นข้าเป็น นายน้อยฉางเกอ ได้โปรดอภัยให้ด้วยขอรับ ข้าไม่กล้าทำอีกแล้ว ข้ายินดีที่จะขอโทษ และชดเชยให้สาวใช้ของท่านขอรับ ทำข้าเป็นเพียงอากาศ ปล่อยไปได้หรือเปล่า
ซูชิง เจ้าจะจัดการกับเขายังไง
แม่นาง
ซูชิงแล้วแต่คุณชายเจ้าค่ะ เก็บความคิดนั่นไปซะ ชายที่น่ากลัวขนาดนี้ ข้าจะปล่อยให้เขารู้ไม่ได้ ว่าข้าเป็นตัวปลอม
อ๋อ ในเมื่อเป็นแบบนี้ งั้นข้าจะฆ่าเจ้าซะ
ไม่ใช่ข้านะนายน้อยฉางเกอ ผู้อาวุโสส่วนต่างหากที่ทำร้ายนาง ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย ข้าไม่ได้ทำ
หืม
นายน้อย ท่าน นายน้อยฉางเก๋อ เรื่องนี้ข้าจะรับผิดชอบเอง ข้ายินดีสละแขนของข้า เพื่อเป็นการชดใช้ให้แก่สาวใช้ของท่าน
สองแขนของมหาปราชญ์งั้นหรือ แต่ข้าว่า ยังไม่พอ
นี่มันทำลายแก่นแท้โดยตรงเลยนี่ กูช้างเกอคนนี้ ไม่ใช่คนดีอย่างที่เสด็จพ่อบอกเลยสักนิด
ถ้างั้น ได้โปรดเมตตานายน้อยข้าด้วย
แม้แต่ผู้พิทักษ์ระดับอาณาจักรมหาปราชญ์ก็ยังสู้ไม่ได้
หึ บอกตามตรง ข้าล่ะชื่นชมในปราณของเขาจริงๆ ข้าว่ามันดูเหมือนผู้สืบทอดวิชามารมากกว่าเจ้าเสียอีกนะ
คุณชายไม่ใช่คนที่คุยง่ายแต่ไหนแต่ไรแล้ว คนนอกไม่มีทางรู้หรอก
เฮ้อ เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนในหรือไงกัน ข้าว่าเขาคงมีความเป็นมนุษย์แค่กับคู่มั่นเขานั่นแหละ
ผู้เฒ่าส่วน
เจ้ามีผู้พิทักษ์ที่ดีนะ แต่ก็น่าเสียดาย
ใช่แล้ว ยังมีศิษย์พี่ใหญ่นี่ ศิษย์พี่ใหญ่ปกป้องข้าได้แน่ ศิษย์พี่ใหญ่ช่วยข้าด้วย ข้าไม่อยากตาย ศิษย์พี่ใหญ่ช่วยข้าด้วย ไม่งั้นข้าคงต้อง
ศิษย์น้อง นี่เจ้า เฮ้อ ข้าน้อยคือผู้นำของไทช่างตงเทียน และเป็นองค์ชายที่สาม แห่งอาณาจักรโบราณสุสาคุ เพื่อเห็นแก่ข้า นายน้อยฉางเกอช่วยอภัยให้เขาสักครั้งได้หรือไม่ ข้าจะรู้สึกขอบคุณมาก
นี่หมายความว่า จะต่อต้านข้าหรือ ฮึ เหยื่อบนคันเบ็ดนี้เป็นของเจ้านะ บุตรแห่งโชคชะตา ของบรรพบุรุษมนุษย์เอ๋ย